หัวหน้าโจรซิธลงมาที่ก้นน้ำตกและเธอเผชิญหน้ากับเขาในน้ำตกซึ่งมีถ้ำซ่อนอยู่ หัวหน้าโจรซิธโจมตีรูปปั้นที่เธอเข้าใจผิดว่าเป็นโรนิน โรนินจึงแทงเธอเข้าจากด้านหลังเอาชนะเธอได้ท่ามกลางการสวดมนต์โรนินสะท้อนถึงชัยชนะของเขา ต่อมาโรนินกลับมายังหมู่บ้านซึ่งเขาได้รับการต้อนรับจากบีไฟและเจ้าของร้านโรนินได้รับความเคารพนับถือจากชาวบ้านเขาเสนออาวุธของหัวหน้าโจรที่ร่วงหล่นให้เจ้าของร้านสุลต่านเป็นของที่ระทึก หัวหน้าหมู่บ้านเด็กขอบคุณโรนินที่ช่วยชาวบ้านของเขาโรนินยักไหล่ออกเมื่อเด็กชายคิดว่าเขาเป็นหนึ่งในอัศวินเจไดในตำนานเนื่องจากความถ่อมตนและถามชื่อของเขาโรนินก็เปิดเผยไลท์เซเบอร์ซิธสีแดงของเขาชาวบ้านตกใจ โรนินทำลายไลท์เซเบอร์ของหัวหน้าโจรซิธและไปวางเคเบิลคริสตัลลงในเสื้อคลุมของเขาเผยให้เห็นว่าเขามีคริสตัลซิธไคเบอร์หลายอันสันนิษฐานว่าน่าจะมาจากซิธตัวอื่นที่พ่ายแพ้ต่อเขาอย่างไรก็ตามเขาตัดสินใจมอบคริสตัลให้กับหัวหน้าหมู่บ้านแทนและบอกให้เด็กชายเก็บคริสตัลเอาไว้โดยอธิบายว่าคริสตัลจะปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายได้โรนินและบีไฟก็ออกเดินทางกันต่อไป